สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าไอ้การค้นหาข้อมูลยุคนี้เนี่ยที่มันไปไกลกว่าแค่พิมพ์คำที่เราอยากหาตรงๆ มันคืออะไรกันแน่ ค่ะ วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่อง Semantic Search หรือว่าการค้นหาเชิงความหมายกันค่ะ โดยดูจากแหล่งข้อมูลหลาย ๆ ชิ้นเลย ทั้งเอกสารบรรยาย งานวิจัย AgroDoc แล้วก็บทความวิชาการด้วย เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจว่า Semantic Search เนี่ยมันทำงานยังไง ต่างจากแบบเดิม ๆ ยังไง แล้วก็มีเทคโนโลยีอะไรที่แบบเป็นหัวใจสำคัญของมัน งั้นเราเริ่มจากการเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆก่อนเลยดีไหมคะ ระหว่างการค้นหาแบบเดิม ๆ ที่เราใช้ keyword กับ Semantic Search เนี่ยมันต่างกันตรงไหนบ้างคะ
ครับ ได้เลยครับ คือถ้าพูดถึง Keyword Search แบบดั้งเดิมเนี่ย มันก็คือการจับคู่คำแบบตรงไปตรงมาเลย คำต่อคำ วลีต่อวลี แต่ว่า Semantic Search เนี่ย มันก้าวไปอีกขั้นหนึ่งครับ มันใช้เทคโนโลยีอย่างพวกNatural Language Processing หรือ NLP แล้วก็ Machine Learning หรือ ML เข้ามาช่วย เพื่อที่จะเข้าใจเจตนาจริง ๆ ของคนค้นหา แล้วก็บริบทที่อยู่เบื้องหลังคำค้นนั้นๆ
อ๋อ เจตนากับบริบท
ใช่ครับ อย่างสมมุติง่ายๆ ถ้าเราค้นหาว่าร้านอาหารแถวนี้ ระบบ Semantic Search ที่ดีเนี่ย มันจะเข้าใจว่าเรากำลังหาร้านอาหารที่อยู่ใกล้ๆตำแหน่งปัจจุบันของเราจริง ๆ ไม่ใช่แค่ไปหาหน้าเว็บที่มีคำว่าร้านอาหารแถวนี้แปะอยู่เฉยๆ
ค่ะ ค่ะ
มันเลยช่วยแก้ปัญหาคลาสสิก อย่างคำที่มีความหมายเหมือนกัน เช่น car กับ automobile หรือว่าคำเดียวแต่มีหลายความหมายอย่างคำว่าจากวาที่อาจจะเป็นสัตว์ เป็นรถยนต์ หรือเป็นกีตาร์ก็ได้ครับ
โห ฟังดูฉลาดขึ้นเยอะเลยนะคะ คือเปลี่ยนจากการจับคู่คำเป๊ะๆ เป็นการพยายามทำความเข้าใจว่าเราถามอะไรกันแน่
ใช่ครับ ใช่เลย
แล้วเทคโนโลยีเบื้องหลังที่ทำให้มันเข้าใจแบบนี้ได้ล่ะคะ มีอะไรบ้าง อย่างที่เกริ่นๆกัน มี knowledge base อันนี้คืออะไรคะ
ครับ knowledge base หรือฐานความรู้เนี่ยถ้าจะเปรียบเทียบก็เหมือนเป็นสมองกลขนาดใหญ่เลยครับ พวก DBpedia หรือ YAGO หรือโครงการใหญ่อย่าง Linked Open Data เนี่ย มันเก็บข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ ในโลกความเป็นจริง หรือที่เราเรียกว่า entities นะครับ เก็บทั้งคุณสมบัติของมัน แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งต่างๆ เหล่านั้นด้วย ในรูปแบบที่มีโครงสร้างชัดเจนมากๆ อย่างเช่นการใช้RDF หรือ Resource Description Framework
RDF
ครับทำให้คอมพิวเตอร์มันอ่าน แล้วก็เข้าใจความเชื่อมโยงของข้อมูลได้ เหมือนเราสร้างแผนที่ความรู้ขนาดใหญ่มากๆ ให้ AI มันเอาไปใช้งานได้นะครับ
อ๋อ เหมือนมีสารานุกรมฉบับดิจิทัล ที่คอมพิวเตอร์เข้าใจความสัมพันธ์ได้เอง
ประมาณนั้นเลยครับ
Embeddings เยอะมากเลย อันนี้มันคืออะไรแล้วมันทำงานต่างจาก knowledge base ยังไงคะ
อ๋อครับ อันนี้เป็นอีกแนวทางที่แบบ ทรงพลังมาก ๆ ในยุคนี้เลยครับ คือแนวคิดของ Vector Embeddings เนี่ย มันคือการแปลงข้อมูลไม่ว่าจะเป็นข้อความ รูปภาพ หรืออะไรก็ตาม ให้อยู่ในรูปของ Vector ครับ ซึ่งก็คือชุดตัวเลขในพื้นที่ทางคณิตศาสตร์ที่มีมิติสูงๆ
ชุดตัวเลข
ใช่ครับ คิดภาพง่ายๆ เหมือนเรากำลังสร้างแผนที่ความหมายขึ้นมา โดยใช้ embedding model ที่ซับซ้อนมาก ๆ ซึ่งส่วนใหญ่ก็พัฒนามาจากสถาปัตยกรรม Transformer อย่างพวก BERT หรือ GPT นั่นแหละครับ ข้อมูลอะไรก็ตามที่มีความหมายใกล้เคียงกันเนี่ย มันก็จะถูกแปลงเป็นเวกเตอร์ที่อยู่ใกล้ ๆ กันในแผนที่ความหมายอันนี้
ค่ะ
จากนั้นเวกเตอร์เหล่านี้ก็จะถูกเอาไว้เก็บในฐานข้อมูลแบบพิเศษ ที่เรียกว่า Vector Database อย่างพวก Pinecone Chroma หรือ Milvus แล้วเวลาค้นหาเนี่ย มันก็จะใช้วิธีการค้นหาเพื่อนบ้านที่ใกล้ที่สุด nearest neighbor search หรือแบบประมาณค่า approximate nearest neighbor search ANS
อ๋อ
ครับทำให้เราค้นหาสิ่งที่คล้ายกันในเชิงความหมายได้เร็วมาก ๆ โดยไม่จำเป็นต้องใช้คำที่ตรงกันเป๊ะ ๆ เหมือน keyword search
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าเราสามารถวัดความใกล้เคียงของความหมายได้ด้วยคณิตศาสตร์เลย แล้วพวก Large Language Models หรือ LLMs ที่เราได้ยินบ่อยๆล่ะคะ มันเข้ามาช่วยตรงนี้ยังไงอีก
LLMs นี่เข้ามาเสริมพลังสำคัญเลยครับ คือมันเก่งมาก ๆ ในเรื่องการตีความคำค้นหาที่เป็นภาษาพูด ภาษาธรรมชาติของเราเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
มันช่วยให้ระบบเข้าใจคำถามที่ซับซ้อนได้ดีขึ้นเยอะ และก็ยังสามารถช่วยสรุปคำตอบจากเอกสารหลาย ๆ ชิ้นที่คนเจอให้เราได้ด้วย หรือในบางกรณีเนี่ย มันสามารถสร้างคำตอบให้เราได้โดยตรงเลย โดยอ้างอิงจากข้อมูลในเอกสารเหล่านั้น
เหมือนที่ระบบ AgroDoc ทำเหรอคะ
ใช่ครับ อย่างที่ AgroDoc นำไปใช้ปรับปรุงระบบค้นหาเอกสารภายในโครงการนะครับ ก็ทำให้ผู้ใช้หาข้อมูลที่ต้องการเจอได้ง่ายขึ้น ตรงประเด็นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย
นอกจาก knowledge base กับ vector แล้ว เหมือนจะมีอีกแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจจากแหล่งข้อมูลอื่น คือเรื่อง knowledge graph หรือ semantic network ค่ะ อันนี้มันคืออะไรคะ
อ๋อครับ Knowledge Graph หรือบางทีก็เรียกว่า Semantic Network เนี่ย มันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งในการจัดเก็บความรู้ครับ จะต่างจาก Vector Embedding ที่เน้นความคล้ายคลึงเชิงความหมาย Knowledge Graph จะเน้นไปที่โครงสร้างความสัมพันธ์ ระหว่างแนวคิด หรือองค์ความรู้ต่างๆ เป็นหลักเลยครับ
โครงสร้างความสัมพันธ์
ใช่ครับ มันคือแผนภาพความรู้ที่มีจุด node แทนสิ่งต่างๆ หรือแนวคิดต่างๆ แล้วก็มีเส้น edge เชื่อมโยงจุดเหล่านั้นเพื่อแสดงความสัมพันธ์ ซึ่งความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่แค่ความหมายคล้ายกันนะครับ แต่รวมไปถึงความสัมพันธ์เชิงเหตุและผลด้วย
อ๋อ เหตุและผล
ครับทำให้เราสามารถใช้ knowledge graph ในการค้นหาคำตอบที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกได้ เช่นคำถามประเภททำไม หรือสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับสิ่งนั้นอย่างไร
ฟังดูแล้วมีเครื่องมือหลากหลายมาก ๆ เลยนะคะ ถ้ามองภาพรวมแล้วข้อดีที่ชัด ๆ เลยของการค้นหาเชิงความหมาย กับความท้าทายที่ยังต้องเจออยู่ตอนนี้มีอะไรบ้างคะ
ครับ ข้อดีที่เด่นชัดมาก ๆ เลยก็คือผลการค้นหาที่มันตรงประเด็น แล้วก็แม่นยำขึ้นมากจริง ๆ เพราะระบบมันพยายามเข้าใจเจตนาเราไม่ใช่แค่จับคำ ข้อดีอีกอย่างคือความยืดหยุ่นครับ มันสามารถเรียนรู้ภาษาใหม่ ๆ หรือเทรนด์ใหม่ ๆ ได้เรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็แน่นอนว่ามันมอบประสบการณ์ที่ดีกว่าให้กับผู้ใช้งาน เพราะเราสามารถคุยกับมันด้วยภาษาที่เป็นธรรมชาติมากขึ้น ค้นหาข้อมูลได้เร็วขึ้น
อืม ฟังดูดีมากเลยค่ะ
แต่แน่นอนความท้าทายก็ยังมีอยู่ครับ อย่างแรกเลยคือความกำกวมซับซ้อนของภาษามนุษย์เรานี่แหละ บางที AI ก็ยังตีความผิดพลาดได้
ค่ะ จริงด้วย
แล้วก็เรื่องการจัดการกับข้อมูลขนาดใหญ่มาก ๆ หรือ scalability อันนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องใช้ทรัพยากรสูงอยู่ครับ การจะทำให้ AI มีความรู้เฉพาะทางในบางโดเมนมาก ๆ ก็ยังเป็นเรื่องยาก แล้วก็ความแม่นยำในการอนุมานความรู้จากกราฟความรู้ ก็ยังต้องพัฒนาต่อไปอ้อแล้วก็มีประเด็นเรื่องความเป็นส่วนตัวของข้อมูล อย่างพวก GDPR แล้วก็โอกาสที่จะเกิดอคติหรือ bias ในระบบ AI ด้วยครับ อันนี้ก็สำคัญมาก
ค่ะ ก็เป็นความท้าทายที่ต้องจัดการกันต่อไปนะคะ สรุปแล้ววันนี้เราก็ได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นว่า Semantic Search เนี่ย มันคือการก้าวกระโดดครั้งใหญ่เลย จากแค่การจับคู่คำไปสู่การพยายามเข้าใจความหมาย แล้วก็เจตนาที่อยู่เบื้องหลังคำถามของเรา โดยอาศัยเทคโนโลยีหลากหลายเลย ทั้ง knowledge base vector embeddings LLMs เพื่อที่จะมอบผลลัพธ์ที่ตรงใจเรามากขึ้น
ถูกต้องเลยครับ และเทคโนโลยีเหล่านี้ก็ยังคงพัฒนาไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วมาก ๆ ด้วย เพื่อเป้าหมายคือทำให้การเข้าถึงข้อมูลความรู้ที่เราต้องการเนี่ยมันมีประสิทธิภาพ และก็ง่ายดายยิ่ง ๆ ขึ้นไปอีกในอนาคตครับ
ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามมาก ๆ เลยนะคะ ทีนี้มีคำถามทิ้งท้ายที่น่าชวนคิดเหมือนกันค่ะว่า ในยุคที่ข้อมูลมันมีมากมายมหาศาลแบบนี้ การที่เรามีระบบค้นหาที่สามารถเข้าใจสิ่งที่เราต้องการค้นหาได้อย่างแท้จริงเนี่ย มันจะไปปลดล็อกศักยภาพใหม่ ๆ ในการเรียนรู้ การค้นพบ หรือแม้กระทั่งการตัดสินใจของเราไปในทิศทางไหนได้อีกบ้างคะ